สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเสาร์เดินหน้า เต็มกำลังในภพเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ดาวพระเสาร์มาจากภพเรือนปัตตนิ ปัตตนิมรณะ เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ในส่วนของดวงดาว เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้ง ลัคนาและราศี ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างเลยก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าอันไหนแม่นยำกว่ากันเนาะ ดาวพระเสาร์จะเดินหน้าในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ถึงเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ จะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปเลย เรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีกรกฎในการเลือกไพ่ 10 ใบ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ว้าว ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา ไพ่ของโชคชะตาของคุณ The Wheel of Fortune 10 ดาบ 10 ดาบ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ภพเรือนมรณะไม่ได้แปลว่าจะ เหมือนหน้าไพ่นะคะ 10 ดาบคือการเปลี่ยนแปลง จบสิ้นปัญหา จบสิ้นบางสิ่งบางอย่างในชีวิต รอการเริ่มต้นใหม่ รอการเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ The Wheel of Fortune หมายถึงโชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศ กำลังจะสู่สิ่งที่ดี บางท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภจากการเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี บางท่านก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น จบปัญหา จบ toxic จบความทุกข์ อะไรประมาณนี้ Strength ขึ้นมา การได้รับ การถูกอุปถัมภ์ การได้รับความอบอุ่น การได้รับสิ่งดีๆ ความ strong connection ของคุณเหมือน คุณดูเข้มแข็งขึ้นนะคะ บางท่านก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็5ถ้วย แล้วก็7ไม้เท้า Lover ขึ้นมาค่ะ ความรัก The Moon 5เหรียญ 2ถ้วย เอาขอโทษค่ะ 2เหรียญ การ balance การปรับสมดุล สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ อะไรที่มันเคยเป็นเรื่องของการผิดหวัง การถูกหลอกถูกโกง การ สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เสียใจ เสียของรัก เสียเงินเสียทอง เสียตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ในบางท่าน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังฟื้นตัว อยากได้รับการปกป้อง อยากได้รับความรัก ดูคุณกังวลใจกับการใช้ชีวิตมากๆ บางท่านก็เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก่อนหน้านี้เจอกับความบั่นทอน เจอกับการถูกอิจฉา คุณมีหน้าที่การงานที่โดดเด่น คุณเป็นคนเก่งขยัน แล้วก็ เหมือนกับคุณเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ แต่อาจจะเกิดการโดนกลั่นแกล้ง หักหลัง บางท่านก็เชื่อ ใจคนง่าย เชื่อใจคนที่อยู่ใกล้ตัว โดนคนใกล้ตัวหักหลัง โดนคนใกล้ตัวบั่นทอนต่างๆ นานา เพราะว่า The Moon ขึ้นมา ใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้าย นินทาลับหลัง คือคุณโดนกระทำหลายๆอย่าง จนทำให้คุณมี การตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง ถึงเวลาที่คุณจะ ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง การเป็นคนใหม่ที่จะไม่ยอมใครแล้ว เหมือนการตัดเนื้องอกที่มันเป็นเนื้อร้ายออกจากชีวิต ตอนนี้คุณตื่นรู้กับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต การ balance อารมณ์ balance จิตใจที่มัน เศร้าเสียใจก่อนหน้านี้ คุณน่าจะอยู่ในสภาพที่ สะบักสะบอมมากๆ เจอการบั่นทอนที่เจ็บปวดมากๆ คุณยังเป็น5เหรียญ อาจจะถูกหลอกถูกโกง การเงินแทบจะหมดตัว ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาฟื้นฟู จิตใจร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูการเงินของคุณ คุณพยายามหา ช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการหารายได้ บางคนก็ ช่วงนี้อาจจะยังอยู่ใน เรื่องของการหมุนเงิน หารายได้ใหม่ๆ พยายามที่จะหลุดพ้นกับการเป็นหนี้เป็นสิน หรือพยายามหลุดพ้นจากการที่ถูกหลอกถูกโกง เงินขาดมือ สภาพคล่องหายไป เจอความติดขัดในเรื่องของการเงิน หรืองานของคุณเหมือน จะต้องทำงานหนักขึ้น จะต้องเพียรพยายามมากขึ้น จากสิ่งที่สูญเสียไป จากสิ่งที่ ถูกกระทำไป ตอนนี้คุณมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศไปในทิศทางที่ดี บางท่านก็ได้โอกาสดี โชคดีจากในเรื่องของผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ การได้สิ่งดีๆเข้ามา โชคชะตากำลังจะ เหวี่ยงความสุขมาให้คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ งานของคุณจะเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนมรณะ สามดาบเกิดขึ้นระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง การ มีความกดดัน มีความเครียดสะสม งานของคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้แก้ไขปัญหา ไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้ อาจจะต้องลงมือหรือเข้าไปคุกคีในเรื่องของงานของคุณ อย่าปล่อยให้คนอื่นทำ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้ การถูกหลอกถูกโกง การทำให้งาน มันไม่สำเร็จได้สามดาบคือการแบบ อาจจะมีอะไรที่มันมีเบื้องหลังการถูกดิสเครดิตการถูกหลอกถูกโกง การ ทำทุกๆอย่างเพื่อให้คุณไม่สำเร็จในเรื่องของงานก็ได้คุณจะต้องลงมือทำเข้าไปบุกตะลุยกับมันเข้าไปคลุกคลีกับมัน เหมือนคุณต้องพยายามมากกว่าเดิมเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบอกให้คุณได้รู้ว่าอย่าไว้ใจคน มีเกณฑ์ที่คุณจะมี ใช้กลยุทธ์แล้วก็ใช้การ อำนาจของคุณนะคะใช้มันสมองใช้ความสามารถ วางกลยุทธ์วางแบบแผนหรือ มีเกณฑ์การตัดสินใจที่ถูก คุณจะกลับมาเป็นผู้เฉิดฉายได้อีกครั้งชีวิตของคุณเหมือนถูกฉายแสงถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองใครที่บั่นทอนคุณใครที่ว่าร้ายคุณหรือ ใครที่หลอกโกงคุณไปก่อนหน้านี้เขาจะ ต้องสูญเสียบ้างอะถึงเวลาที่จักรวาลจะเอาคืนให้คุณ บาปบุญมันส่งผลอยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะว่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสที่จะ ได้รับสิ่งที่สมดังใจถูกยอมรับถูกปกป้องถูกเอ็นดูคุณจะดูมีความเจ้าเสน่ห์ขึ้นมาหรือไม่ก็ดวงชะตาของคุณอาจจะหมายถึงการได้คู่มิตรดีการได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือการทำอะไรของคุณก็แล้วแต่มีการถูกปกป้อง จากคู่มิตรก็ได้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนจากที่คุณเป็นผู้ให้แล้วก็ เป็นช่วงที่คู่ของคุณอาจจะช่วงนี้อยู่ไกลกันก็ได้ในเรื่องของความรักหรือการงานของคุณอาจจะได้คู่มิตรดี ช่วยส่งเสริมช่วยให้งานมันไหลลื่นขึ้น บางท่านก็ ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเนาะอย่างที่บอกการถูกหักหลัง การถูกขัดขวางอะไรประมาณนี้แต่คุณจะแก้ไขไปได้เป็นราชินีถือดาบที่ตัดสิน กับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการตัดสินใจใหญ่ๆมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจถูกแล้วก็กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งคุณดูเก็บซ่อนความรู้สึกได้เก่งอดทนได้เก่งถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเฉิดฉายการงานของคุณจะฟื้นตัวนะคะถึงเวลาที่คุณจะ ถูกฉายแสง มีคน ให้การตอบรับมีคนนับหน้าถือตา การงานดูมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ กินดีอยู่ดีหรือไม่ก็ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์การงานของคุณลื่นไหลการดีลงานได้งานได้เงินเยอะขึ้นในช่วงนี้ก็ได้บางท่านก็ หมดหนี้หมดสินหลุดออกจากภาวะของการหมุนเงิน ความติดขัดความขัดแคลนในเรื่องของการเงินคืองานของคุณมันไม่สะดุดอะค่ะแล้วก็งานของคุณอาจจะได้รับ การตอบรับที่ดีมากๆขายดียอดขายปัง บางท่านก็อาจจะนำงานเก่าๆมาทำใหม่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องอยู่ในภาวะของหน้าชื่นอกตมอีกแล้วคุณจะยิ้มได้อย่างเต็มที่กับการลงมือทำของคุณ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของเนื้องานบางท่านก็ ถูกตอบรับที่ดีจาก องค์กรจาก เจ้านายมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ The Wheel of Fortune นะคะเป็นอะไรที่มันจะ มีโชคโอกาสที่ทำให้คุณได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ก็น่าจะติดขัดพอสมควรเนาะ ถึงเวลาที่คุณจะถูกเยียวยาคุณอาจจะ เป็นหนี้เพราะคนอื่นก็ได้การแบบเหมือนกับว่าใจดีเป็นผู้ให้ ชอบช่วยเหลือหรือไม่ก็ใครมาร้องไห้นิดร้องไห้หน่อยขอความช่วยเหลือคุณคุณก็ เหมือนกับหยิบยื่น การช่วยเหลือไปแต่ว่าเขาไม่ได้สรรเสริญในการช่วยเหลือของคุณเหมือนทำดีไม่ได้ดีอะค่ะทำคุณคนไม่ขึ้นเหมือนกับว่าคุณต้องรักตัวเองคุณต้องกลับมารักตัวเองเพราะคุณดูเสียเงินกับคนที่คุณช่วยเหลือไปหรือไม่ก็ คุณถูกหลอกอะถูกหลอกถูกโกงถูกดิสเครดิตแล้วก็เหมือนการเงินติดขัดไปเลยบางท่านก็จ่ายหนี้จ่ายสินให้คนอื่นตัวเองก็ ทั้งๆที่ไม่ใช่หนี้ของตัวเองอะ แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะตัดปัญหาพวกนี้ไปได้ถึงเวลาที่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยดีแล้วก็การเงินกลับมาฟื้นตัวได้ เหมือนคุณปกป้องตัวเองเป็นน่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้จากการที่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือก็ได้ในบางท่านนะคะ บางท่านก็ลี้ภัย เหมือนคุณออกจากวังวนเดิมๆบางท่านก็ย้ายบ้านมีเกณฑ์ที่จะได้เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างเหมือนได้เวลาที่คุณจะมีเงินเก็บมีเงินทองเข้ามาบางท่านก็โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินถูกหยิบยื่นให้คุณบางท่านก็ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงหน้าที่ทำงานเปลี่ยนแปลงแหล่งทำกินคือเงินอาจจะได้มาง่ายขึ้นกว่าเดิมถึงจะมีปัญหาแต่คุณก็น่าจะจัดการได้ คุณต่อสู้แล้วก็เหมือนกับตัดปัญหาในเรื่องของความวุ่นวายไปได้ความวุ่นวายในเรื่องของคนที่มาหยิบยืมมาขอยืมหรือ มายุ่งเกี่ยวคุณ ในเรื่องของการเงินน่ะ เหมือนคุณแบบ ไม่ยอมแล้วแล้วก็ให้แล้วก็ไม่ได้คืน ถึงเวลาก็จะต้องทวงเหมือนคุณตัดปัญหาพวกนี้ไปแล้วก็จบสิ้นปัญหากับคนพวกนี้ถึงเวลาที่คุณจะทำอะไรเพื่อตัวเอง แล้วก็การเงินก็ให้ตัวเองใช้ทำได้ก็ตัวเองใช้เหมือนกับจะไม่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ใคร เหมือนกับคุณจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็เอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นด้วยความที่คุณอาจจะมี บาดแผลกับสิ่งที่คุณเจอมาคุณมีปัญหาก่อนหน้านี้ คุณมองปัญหาเป็นโอกาส คุณอาจจะรอคอยก็ได้ให้เขามาหยิบยืมอีกทีนึงแล้วคุณก็จะตัดปัญหาตัดจบไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกเหมือนตัดขาดกันไปเลย เพราะว่าการตะลุมบอลกับการไฟท์เหมือนทำยังไงเขาก็ยังยุ่งวุ่นวายกับคุณในเรื่องของการเงินอยู่ดีอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นคนในบ้านอาจจะเป็น คนในออฟฟิศหรือ ปัญหาที่มันเข้ามามันไม่ใช่เรื่องของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องรักตัวเองแล้วแหละ บางท่านก็อาจจะย้ายที่อยู่ไปเลย ย้ายไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นไปเลย หรือไม่ก็ตัดจบกับคนพวกนี้ มุ่งหน้าทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยว กับในด้านของการช่วยเหลือคน ถ้าคุณจะช่วยเหลือใคร คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณรักตัวเองมากๆในช่วงนี้ด้วย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่ว่าเกณฑ์ บางขั้นอาจจะ มีเกณฑ์ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ซื้อที่ดิน หรือเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินก็ได้ในบางท่าน อาจจะช่วงนี้หาเงินยาก หาเงิน ด้วยการโปะหนี้โปะสินหมดเนาะ การใช้การจ่ายของคุณก็เลยไม่เหลือ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่สิ่งดีๆกำลังจะถูกหมุนไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินของคุณโชคโอกาสกำลังเข้าหาตัว คุณจะได้เงินมาแบบ ง่ายๆก็ได้ บางท่านอาจจะเป็น ได้คู่มิตรดี ได้เงินจาก การเดินทางก็ได้ มีการได้สนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ ในบางท่านอาจจะเป็นคู่สัญญา คู่ค้าคู่ขาย คู่หุ้นส่วน หรือคนรักคู่ครองสนับสนุนคุณก็ได้ ทำให้คุณผ่านวิกฤตในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ คุณจะสุขภาพดีขึ้นนะคะ บางท่านก็ อาจจะ มีความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนาะ หรือไม่ก็สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง สูญเสียคนที่รัก ความที่แบบคุณเป็นโรคเครียด วิตกกังวลน้อยใจ หรือบางท่านก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เตะนู่นชนนี่แล้วเกิดบาดแผล บางท่านก็ระวังขาหักแขนหัก บางท่านก็ระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้อาจจะกำเริบขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ โรคเก่าๆอาจจะกำเริบได้ บางท่านก็มีเกณฑ์การผ่าตัดใหญ่ การทำศัลยกรรมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณก็จะค่อยๆฟื้นตัวนะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมา เหมือนกับว่าต้อง ถือเคสซะหน่อยก็ดีนะคะ ทำบุญทำทาน ทำบุญกับเด็ก กำพร้าหรือเด็กไร้ญาติแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ ท่านประธาน เนี่ยจากร้ายจะกลายเป็นดี สุขภาพของคุณจะเริ่มดีขึ้นค่ะ เหมือนกับคุณอาจจะ ทำอย่างที่หมอหนิงบอกก็ได้ การทำบุญทำทาน การให้โอกาสกับเด็กที่ เหมือนกับ คุณอาจจะต้องทำบุญในช่วงนี้ก็ได้ มันจะได้แก้เคล็ดหรือสุขภาพของคุณจะดีขึ้น เพราะว่ามีเกณฑ์ที่มันจะจบกับ ปัญหาที่บางท่านอาจจะเป็นโรคที่ไม่มีสาเหตุตรวจหาไม่เจออะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมที่มันเข้ามา ในสภาพการเป็นโรค อะไรแบบนี้แต่มีเกณฑ์ที่สุขภาพจะดีขึ้นนะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาสุขภาพจะแข็งแรงกลับมาสดใสได้อีกครั้งบางคนก็เป็นโรคที่เรื้อรังอยู่แล้วก็จะค่อยๆทุเลาลง มีเกณฑ์ได้เข้าหาหมอก็ได้ในบางท่านค่ะการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกรกฎ The Moon ดาวจันทร์ขึ้นมาความมีเสน่ห์แรงดึงดูดต่อในเรื่องของการเงินการทองความสวยความงาม แล้วก็ อารมณ์ของคุณจะอ่อนไหวมากๆอะช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เหมือนคุณจะดูมีเสน่ห์นะ การใช้อารมณ์ในเรื่องของการพูดการดีลงานการเจรจาการต่อรองมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดาวพระพุธทำงานหรือไครอนหมายถึง ถ้าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้คุณก็จะหายแบบว่าทุเลาขึ้นหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการเยียวยา จากทางด้านของจิตใจทางด้านของอารมณ์ของคุณจะดีขึ้น ได้เกณฑ์ของการได้ถูกเยียวยา โอ้ไพ่ของดาวพระพุธขึ้นมา การดีลงานการติดต่อการพูดการเจรจาของคุณนำมาซึ่งการ ได้สิ่งดีๆบางท่านก็ทบทวนคิดก่อนพูดหรือไม่ก็ เรชเกตคือ คุณจะต้องเหมือนกับ การย้อนคิดบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่คุณอาจจะต้องทบทวนกับเรื่องของการใช้ชีวิตการเปลี่ยนแปลง ที่จะนำมาซึ่ง เหมือนดาว พระพฤหัสเดินถอยหลังอะค่ะคุณจะต้องกลับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณจะต้องทบทวนกับสิ่งที่จะพูดกับสิ่งที่จะแสดงออกหรือกับสิ่งที่จะลงมือทำ ภพเรือนราศีธนูก็คือภพสุภะของโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนแต่คุณจะต้องฉลาดที่จะคิดทบทวนก่อนพูด ก่อนตัดสินใจก่อนลงมือทำ อะไรที่เวอร์วังอย่าไปเชื่อกับอะไรที่มันดูเกินจริง บางท่านอาจจะได้เริ่มทำกับงานใหม่หรือการวางแผนการทำงานใหม่ๆหรือการลงมือทำกับงานใหม่ๆขอให้คุณศึกษาดีๆทบทวนดีๆกับสิ่งที่จะตัดสินใจลงมือทำลงไป บางท่านก็ช่วงเวลานี้ ถ้าคุณมั่นใจแล้วเป็นเซนส์สัญชาตญาณที่ดีคุณสัมผัสได้ต่อความรู้สึกว่าอันนี้มันดีนะ ลงมือทำได้เลยพุ่งเป้ากับมันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแล้วก็ ราศีธนูเป็น ภพเรือนปุตตะของคุณด้วยมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งดีๆเพราะว่าดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนปุตตะตอนนี้เป็น ตำแหน่งที่ดีด้วยตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันจงเฉงคุณจะมีความสำเร็จกับการที่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ค่ะจะโดดเด่นมากๆการได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆหรือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณในดวงชะตาในช่วงห่วงเวลาที่ดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับคู่ค้าคู่ขายที่ดีการได้รับการ support บางท่านก็ ถูกเยียวยา ถูกปกป้องหรืออะไรที่สูญเสียก่อนหน้านี้คุณจะได้กลับคืนมาโชคชะตาของคุณกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีพลังวังชาคุณจะมี ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็ได้ในบางท่านถูกเยียวยา ถูกรักษา แล้วก็อาจจะมีงานเก่าๆสิ่งเก่าๆให้คุณกลับมาทำใหม่แล้วเฮงแล้วปังกว่าเดิมก็มีนะคะเพราะว่า เลชเกต การทบทวนกับสิ่งเก่าๆนำมาทำใหม่นำมาสร้างใหม่นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ที่จะเฮงจะปังได้เหมือนกันค่ะก็ประมาณนี้โชคชะตากำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูคุณจะมีเสน่ห์ด้วย The Moon ขึ้นมาดาวจันทร์ขึ้นมา การมีเสน่ห์การ ดึงดูดในเรื่องของโภคทรัพย์เข้ามาก็ได้นะคะการเงินดีมากๆด้วยค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ